แม่ลืมแล้ววัดอะไรนะ วัดศรีพันต้น
วันที่หนูมาก็จะมีด้วย
ศรีพันต้น สีนี่สะกดสอสลารอเรือสระอี พันต้น แป๊ด ถ่ายพญานาคสวยๆนะ นี่ดีมถ่ายให้ลุงแป๊ดเนี่ยพญานาคเอาถ่ายแล้วนะ
นี่ค่ะหัวเรือก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
เหรอ
หัวเรือนี่เป็นหัวเรือเมืองน่านเลยค่ะดูจากตรงที่